สิ้นสุดการรอคอยครับเพื่อนๆผมเชื่อว่าสาวกโอซุกะหลายๆคนนะครับกำลังรอเจ้าสิ่งนี้อยู่นะครับนั่นก็คือนี่เลยครับไขควงกระแทกไร้สายโอซุกะรุ่น OCID821-D1 ตัวนี้เลยครับเพื่อนๆใหม่ล่าสุดของโอซุกะนะครับเพิ่งจะเปิดตัวมาเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการจัดมารีวิวแล้วก็ทดสอบการใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆแบต Ultracell นะครับมอเตอร์ brushless นะครับก็แบตเตอรี่ก็สามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์อื่นได้อีกหลายอย่างเลยนะครับผมและบิดสูงสุดอยู่ที่ 235 นิวตันนะครับมอเตอร์ไร้แปรงถาดขันได้ดีที่สุดใช้คอลูกปืนตลับคู่นะครับผมตัวสั้นน้ำหนักเบาเพียง 11.5 เซนติเมตรนะครับมีระบบ AI ช่วยปรับแรงบิดตามวัสดุที่เราขันนะครับมาดูกันนะครับเพื่อนๆนี่รับประกัน 6 เดือนนะครับสำหรับเซตนี้นะครับในกล่องก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ2แอมป์1ก้อนนะครับแท่นชาร์จตะขอเกี่ยวดอกไขควงแล้วก็สายคล้องแขนนะครับขนาดหัวจับดอกไซส์ 6.35 มิลลิเมตรความเร็วรอบมีอยู่ 4 ระดับด้วยกันนะครับ 1,200 1,900 2,800 แล้วก็ 3,500 รอบต่อนาทีนะครับอัตราการกระแทกนะครับมีอยู่ 4 ระดับเหมือนกันครับ 1,620 นะครับผมแล้วก็ 2,580 3,300 4,100 IPM นะครับผมจำนวนโหมดนะครับก็ยังมีอยู่ด้วยกัน 4 โหมดนะครับมีโหมดเจาะไม้เจาะเหล็กบางเจาะเหล็กหนาแล้วก็ขันแล้วก็โหมดกันน็อตตกนะครับแรงดันไฟ 20 โวลต์นะครับน้ำหนักตัวเปล่าอยู่ที่ 0.94 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้วก็อยู่ที่ 1.33 กิโลกรัมนะครับแบตเตอรี่ที่ใช้ได้นะครับ 2 แอมป์ 4 แอมป์ 5 แอมป์แล้วก็ 7.5 แอมป์ฮาวนะครับโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงภายในกล่องกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับกล่องที่ให้มาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมีช่องใส่อุปกรณ์ด้วยนะครับผมมาดูด้านในกันนะครับนี่เปิดออกมาเราก็จะเจอกับคู่มือนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใบรับประกันนะครับก็การรับประกันเราก็สามารถสแกนแล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับทุกวันนี้ลงทะเบียนง่ายนะครับผมมาดูนะครับนี่แท่นชาร์จนะครับผม 1.3 แอมป์นะครับผม แบตเตอรี่ 1 ก้อนนะครับ2 แอมป์ฮาวนะครับผม 20 โวลต์แบตนะครับก็ดีไซน์สวยงามนะครับผมมีบอกสถานะแบตตัวนี้นะครับกดเช็คได้นะครับผมแล้วก็ตะขอเกี่ยวนี่นะครับพระเอกของเรานี่ต้องบอกว่าสั้นมากๆนะครับผมกระทัดรัดนะครับถือว่าดีไซน์นะครับและออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆนี่กระชับมือมากนะครับภายในกล่องก็ใส่โฟมนะครับมาสำหรับเก็บได้อย่างสวยงามนะครับโอเคนะครับมาดูกันดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเพื่อนๆแบต2แอมป์นะครับเรามาใส่ดูนะครับว่าใส่เข้าไปแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ นะครับผมรอเลยนะครับสำหรับสาวกโอซุกะที่รอคอยมานานนะครับนี่ มาแล้วนะครับ เรามาดูโหมดต่างๆกันนะครับมีอยู่ 4 โหมดนะครับเพื่อนๆโหมด 1 โหมด 2 โหมด 3 แล้วก็โหมด 4 อันนี้เป็นความแรงนะครับผมได้ 4 ระดับนะครับหรือว่าเราจะใช้เป็นโหมด AI นะครับ AI อันนี้ AI นะครับ โหมดธรรมดานะครับ โหมด2โหมด3นะครับความเร็ว ระดับ1 2 3 4นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็มีโหมดให้เลือกนะครับไฟตรงนี้นะครับเป็นไฟ LED อยู่ตรงนี้นะครับผมส่องขึ้นมาตรงนี้นี่นะครับดอกไขควงที่แถมมาให้ก็อยู่ตรงที่เก็บตรงนี้นะครับเรียบร้อยสวยงามนี่นะครับเพื่อนๆสวยต้องบอกว่าการดีไซน์นะครับของโอซุกะกับเจ้าไขควงกระแทกไร้สายนะครับที่เปิดตัวเอามาใหม่ตัวนี้นะครับถือว่าค่อนข้างสวยงามกระทัดรัดเลยแหละนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับนี่น้ำหนักก็ไม่ได้มากนะครับผมเดี๋ยวมาดูการใช้งานกันนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะใช้กับดอกที่เขาแถมมาเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆนี่ใส่เข้าไปนี่เรียบร้อยนะครับ เวลาเอาออกก็ดึงขึ้นนะครับเหมือนกับทั่วไปเลยนะครับเวลาใส่ก็ดันลงไปได้เลย นี่เรียบร้อยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองกับโหมดแรกกันก่อนเลยนะครับเจาะไม้นะครับเดี๋ยวมาลองขันสกรูกับไม้กันดูนะครับนี่นะครับโหมดแรกนะครับเจาะไม้ด้วยความเร็วที่ระดับ1นะครับเลือกระดับ1นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆสำหรับความเร็วระดับ1นะครับเครื่องก็จะค่อยๆนะครับขันกระแทกเข้าไปแบบเรื่อยๆนะครับค่อนข้าง smooth เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองขันออกดูนะครับ อย่างไวนะครับขันออกจะเป็นระดับแรงที่ระดับ4เลยนะครับอัตโนมัติเลยนะครับถ้าเกิดเราปรับไปขันเข้านะครับก็จะกลับไปที่ระดับ1เหมือนเดิมนะครับขันออกนะครับเป็น4เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับความเร็วไปที่ระดับ2แล้วก็ลองขันดูใหม่นะครับตัวเดิมนะครับนิ้วครึ่งกับไม้ตัวนี้จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเพื่อนๆระดับ2นะครับมาดูกัน นะครับระดับ2ถือว่าค่อนข้างไวเลยนะครับเพื่อนๆไวกว่าระดับ1เลยนะครับเข้าปื๊ดเลยครับ นี่คลายออกนะครับต่อไปมาดูระดับ3นะครับ นี่ก็ไวเหมือนกันนะครับเพื่อน ระดับ4นะครับนี่เร็วสุดนะครับระดับ4มาดูกันนะครับ โอ้โหปื๊ดเดียวนะครับ เรามาดูกูยาวกว่านี้นะครับเพื่อนๆ3นิ้วที่ระดับ4นะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับเพื่อนๆระดับ4โอ้โหปื๊ดเลยนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับอันนี้สำหรับโหมดเจาะไม้นะครับกับความแรงทั้ง4ระดับนะครับผมถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเดี๋ยวมาลองโหมดต่อไปนะครับเพื่อนๆกับโหมดการเจาะเหล็กบางนะครับก็ปรับไปที่โหมด2นะครับโหมด2ไฟขึ้นตรงนี้มาดูกันนะครับโหมด2โดยผมจะใช้ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเป็นสกรูหัวสว่านนะครับผมมาดูที่ความเร็วระดับ1นะครับนี่นะครับระดับ1กับโหมดเจาะเหล็กบางนะครับเหล็กตัวนี้เหล็กกล่องมิล5นะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าจะขันเป็นลักษณะไหนนะครับไป นี่นะครับระดับ1นะครับผมมาดูระดับ2นะครับ เข้าแบบสบายๆเลยนะครับ มาดูระดับ 3 นะครับ อันนี้คลายออกนะครับผม คลายออกนะครับ คือโหมดคลายออกเขาจะเป็นระดับ 4 ให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับผมและอีกโหมดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือโหมด AI นะครับเพื่อนๆตัวนี้ผมจะปรับโหมด AI นะครับก็คือไฟก็จะขึ้นหมดเลยเราจะปรับอันอื่นไม่ได้แล้วนะครับเราเลือกโหมด AI AI เขาก็จะประมวลผลของเขาเองนะครับเดี๋ยวมาดูโหมด AI กันนะครับเพื่อนๆตัวนี้สกรู3นิ้วนะครับ โอ้โห เข้าแบบสบายๆเลยนะครับลองใช้ AI เจาะเหล็กนะครับขันเหล็กนะครับด้วยสกรูหัวสว่านนะครับด้วยฟังก์ชันโหมด AI นะครับ นี่นะครับผม โหมด AI นี่นะครับโหมด AI สำหรับโหมดฟังก์ชันการกันน็อตหรือว่าสกรูตกนะครับมันก็จะเหมาะกับเราทำงานบนที่สูงนะครับตรงนี้เมื่อเวลาเราคลายน็อตนะครับ นี่ครับเพื่อนเขาก็จะหยุดนะครับน็อตหรือว่าสกรูของเราก็จะไม่ตกนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับเราก็สามารถเอามือหมุนออกได้เลยนิดหน่อยนะครับเราเวลาเราใช้เสร็จแล้วนะครับกล่องเขาก็มีให้เราเก็บเรียบร้อยนะครับเพื่อน ครับเพื่อนๆสำหรับฟังก์ชันโหมดของ AI นะครับผมถือว่าค่อนข้างจะสะดวกสบายกับการใช้งานนะครับเพราะว่าบางทีเราทำงานจะได้ไม่ต้องมาปรับโหมดบ่อยๆนะครับเราก็ตั้งเป็นโหมด AI เลยนะครับเขาก็จะจัดการให้เราเรียบร้อยเลยนะครับไม่ต้องมาคอยปรับก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็กระทัดรัดนะครับสวยงามน้ำหนักเบาแรงแล้วก็ smooth ใช้ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าไขควงกระแทกตัวใหม่ล่าสุดของ Osuka นะครับรุ่น OCID 821-D1 ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีสมกับที่สาวก Osuka หลายคนรอคอยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับไขควงกระแทกไร้สาย Osuka สำหรับราคาเซ็ตพร้อมใช้งานนะครับอยู่ที่ 2,290 บาทเท่านั้นเองนะครับก็สามารถได้ไขควงกระแทกที่ครบเซ็ตพร้อมใช้งานแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่รออยู่นะครับต้องรีบแล้วนะครับหากเพื่อนๆสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแนบพิกัดไว้ในรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าอยู่ในคอมเมนต์นะครับก็สามารถเข้าไปเช็คดูนะครับโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ